ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนทุกท่านพบกันยามเช้าอีกเช่นเคย เอาเมื่อคืนเป็นอย่างไรบ้างนะครับคงหายคิดถึง นะครับ กับบรรยากาศงานคอนเสิร์ตเนาะที่ วัดถ้ำเขาจาบท่าบงธรรมไพบูลย์นะครับตำบลวังด้งอำเภอเมืองกาญจนบุรี นะครับซึ่ง เมื่อวานดนตรีก็ ดนตรีสดนะฮะเพราะมากแล้วก็เหมือนเช่นเคย บรรยากาศหน้าเวทีสุดคึกคักแล้วก็ผู้คนก็เดินทางไปเยอะมากนะครับเพื่อ ชมคอนเสิร์ตของน้องต้นข้าวนะครับ บรรยากาศก็ ครื้นเครงสนุกสนาน นะครับ เมื่อคืนแอดก็โอ้เดินกว่าจะไปถึงหน้างานก็ประมาณ ทุ่มครึ่งแล้วนะอีกครึ่งชั่วโมงรีบมากนะไปซื้อตั๋วซื้ออะไร นะ เพื่อที่จะ เข้าไปหามุมถ่ายนะครับ หามุมตั้งกล้องในการไลฟ์สดให้ทุกคนได้ชมนะผ่าน ช่องของมานาสตอรี่นะครับเพื่อพ่อพ่อแม่แม่ FC ได้เข้ามาชมมาดูนะครับ แต่ไฮไลท์ของงานเมื่อคืนที่จะ มาเล่ามาบอกกล่าว พ่อพ่อแม่แม่นะฮะ ก็คือ พ่อของ น้องต้นข้าวนะครับเมื่อคืนก็มาให้กำลังใจลูกสาวหน้าเวทีนะฮะ มาให้กำลังใจมาซื้อ วัตถุมงคลนะครับ เพื่อ สมทบทุนนะครับหารายได้เข้าวัดเนาะ เมื่อคืนนี้เราก็เห็น พ่อนะครับ มา ซื้อวัตถุมงคล หลังจากนั้นนะครับ ก็ เหตุการณ์นะครับเมื่อคืนหลังจากถ่ายรูปเสร็จใช่ไหมฮะหลังจาก น้องต้นข้าวร้องเพลงเสร็จนะฮะ ก็เหมือนเช่นเคยเดี๋ยว FC เขาจะรู้กันเลยว่า น้องนะต้อง ถ่ายรูปนะครับต้องถ่ายรูปกับ FC นะครับพอ FC ก็กรูกันไปหลัง เวทีนะครับ กรูกันไปหลังเวทีไปต่อแถวนะ เพื่อรอถ่ายรูปนะครับกับน้องต้นข้าว ซึ่งก็ บรรยากาศก็ เต็มไปด้วยความสุขครับเพราะทุกคนก็ดีใจนะครับที่ได้ ถ่ายรูปกับน้องนะ หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ ถ่ายรูปเสร็จนะครับก็เป็นช่วงรีแลกซ์ ระหว่างนะ น้องต้นข้าว กับพ่อนะครับเมื่อคืนก็วิ่งกูไปปาโป่งนะไปปาโป่งโป้งโป้งโป้งนะ ปาโป่งนะครับปาโป่งเสร็จก็ ไป เล่น นะโยนบอลนะครับสาวน้อยตกน้ำ นะครับสาวน้อยตกน้ำเป็นยังไงฮะก็เป็นช่วงบรรยากาศที่ว่าพ่อกับลูก ได้โยนบอลกันปึ้ง ปึ้งนะครับใช้เวลาร่วมกัน ซึ่ง เห็นสีหน้าแววตานะครับก็มีความสุขนะครับ น้องต้นข้าวก็มีความสุขนะที่ได้ใช้เวลากับพ่อนะ ได้เล่นบอลกัน นะครับแล้วก็ FC นะครับก็ดีใจว่าโอ้พ่อของน้องต้นข้าวมาแล้วนะครับได้ มา ดูลูกสาวมา ชมลูกสาวเล่นคอนเสิร์ตหน้าเวทีนะครับ แล้วก็เล่นบอลกันอย่างสนุกสนาน นะครับกับบรรยากาศเมื่อคืนนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นนะครับก็ใช้เวลาอยู่ที่ปาเป้า ที่เล่นสนามบอลว่าสนาม โยนลูกบอลสาวน้อยตกน้ำพักหนึ่งเสร็จนะครับ ก็พากันเดินทางกลับแต่สิ่งที่เห็นเนาะก็คือตอนที่อยู่บนรถตู้นะครับ พ่อลูกนั่งคู่กันนะครับพ่อแม่แม่ FC นั่งคู่กันแล้วก็เต้นแข่งกันอยู่ในรถตู้นะครับดูแล้วโอ้โหนะครับ เต้นแข่งกันฟังเสียงเพราะว่าก็จะมีระหว่างที่เดินทางก็มีวงคาราไมเขาเล่นอยู่นะครับ เต้นแข่งกันนะครับแล้วก็ ดูแล้วมีความสุขเป็นภาพที่น่าประทับใจนะครับคือหลายคนที่ชมผ่านไลฟ์สดก็คงเห็นเนาะพ่อกับลูกยืนบนรถตู้นั่งคู่กัน ก็เชื่อว่านะครับหลายๆงานนะครับพ่อก็น่าจะ มา support เนาะมาดูแล ความเรียบร้อยนะครับเป็นอีกหนึ่งทีม ที่จะมาช่วยคุณย่านะครับ มาช่วยคุณย่ามาช่วย ทีมงานนะในการดูแลความเรียบร้อยที่คิดว่าอย่างนั้นไม่ว่ายังไงก็ยังไม่ทราบนะถ้ายังไงก็รอติดตามกันแต่ว่าสิ่งที่เห็นเมื่อคืนก็ นั่นแหละครับ พอลูกได้เจอกันแล้วแล้วก็ได้ปาโป่งด้วยกันอย่างมีความสุขนะครับ ก็เป็นบรรยากาศแบบน่ารักน่ารักระหว่างพ่อกับลูก แล้วก็ย่าด้วย <laughs> ย่าก็มานะย่านีนะครับ พากันไปปาโป่งกันเมื่อคืน ก็มีทีมยูทูบวิ่งถ่ายกันนะครับแล้วก็ ตอนนั่งบนรถตู้ก็นั่ง เต้น นิ่งๆๆกระดุ้งกระดิ่ง น้องเขาก็ดีใจเนาะ ที่พ่อมาให้กำลังใจนะครับ วันนี้รอดูกันครับวันนี้9 โมง ที่ มหาลัย ราชภัฏกาญจนบุรีจะเป็นอย่างไรกับบรรยากาศวันนี้เนาะพวกเราก็ตอนนี้กำลังเตรียมตัวกันละ ว่าจะไปไลฟ์สดที่การนะครับที่ราชภัฏกาญจนบุรีวันนี้น้องต้นข้าวนำทีม นักเรียนนะเพื่อนๆนักเรียนนะไปโชว์กันที่นั่นนะครับ ก็ จะเป็นอย่างไรนะครับ เห็นว่าเริ่ม9 โมงตอนนี้ก็8 โมงนะครับอีกชั่วโมงหนึ่ง เดี๋ยวเราเดินทางก็น่าจะไม่ไกลน่าจะประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะ รอติดตามกันนะครับวันนี้ก็ กับแมงกะบี้นะครับ พี่ชัยเดินทางกลับเมื่อคืนนะครับหลังจากมาชมคอนเสิร์ตแล้วก็เดินทางกลับเลยนะมาส่งพวกเราที่นี่เนาะ ตอนนี้ก็คงขี่มอเตอร์ไซค์ไป นะครับไปที่งานนะครับไปสดกัน นะครับก็มีหลายช่องนะครับวันนี้น่าจะ ยังไม่ไปไหนเนาะน่าจะรอถ่ายงานนะครับช่วง ราชภัฏที่น้องขึ้นโชว์เนาะงานโรงเรียนแต่ว่าน้องบอกว่าพ่อแม่ไปได้นะครับเอาใครที่อยู่ใกล้นะครับใครที่ พี่น้องชาวกาญจนบุรีเนาะ ไปให้กำลังใจน้องได้เลยนะบอกว่าพ่อแม่ซีเขามาสามารถเข้าไปชมได้นะที่ ราชภัฏกาญจนบุรีเวลา9 โมงนะครับโอ้9 โมงใช่ <laughs> คิดว่าจำผิดนะ เอาก็มาสรุปนะฮะบรรยากาศงานเมื่อคืนนะครับก็ผ่านไปได้ด้วยดีหนึ่งนะ แม้ฝนจะตกก็ตกไม่แรงนะครับตกไม่แรง แล้วก็ทุกคนก็ happy พ่อพ่อแม่แม่ FC นั่งชมคอนเสิร์ตอย่างมีความสุขเพราะว่ามีร่ม เป็นเต็นท์เต็นท์พื้นใหญ่เลยนะครับกางเต็มเลยทั่วเวทีเลย แล้วก็สองนะครับพ่อก๊อฟใช่ไหมครับมาให้กำลังใจลูกสาวหน้าเวทีแล้วก็ ลูกสาวพาไปปาโป่ง <laughs> ถ้าอย่าบอกว่าพ่อพาลูกไปปาโป่งได้ ไหนๆพ่อก็มาแล้ว ครั้งก่อนเห็นบอกว่าที่บ่อพลอยเนี่ย พาย่าไปปาโป่งนะ รอบนี้ลูกสาวไปพาพ่อไปปาโป่ง <laughs> พาพ่อไปโยน บอลสาวน้อยตกน้ำนะครับก็เป็นภาพที่น่ารักระหว่างพ่อกับลูก FC เห็นแล้วก็มีความสุขนะแล้วก็ดีใจโอ้เห็นน้องต้นข้าวนะได้ใช้เวลากับคุณพ่อนะกับคุณย่านะครับ แล้วก็ทีมงานหลายคนเนาะก็ไปช่วยดูแลแล้วก็ ประทับใจครับทุกคนนะก็ดีใจนะครับ เอา วันนี้ก็มาบอกเล่าสู่กันฟังกับบรรยากาศเมื่อคืนนี้เป็นอย่างไรนะครับพ่อกับลูกได้ใช้เวลากันแล้วนะครับได้เล่นปาโป่งด้วยกันได้เล่นโยนบอลกันครับวันนี้ที่ราชภัฏจะเป็นอะไรรอติดตามผ่านช่อง YouTube มานาสตอรี่ครับ สวัสดีครับผม